เอาใจคนที่รักรถอีโก้คาร์เจอกันกับน้อง Nissan March หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า ราคาเบา ราคาสบายกระเป๋า สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท น่าซื้อ น่าชม น่าใช้แค่ไหน มาดูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี มาพบกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์ได้เหมือนเดิมวันนี้นะคะ มีอีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถเล็กๆ รถคล่องตัว ต้องการใช้งานในเมืองราคาประหยัดประหยัดใช้ประหยัดประหยัดคุ้มๆนะคะ แนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ คือน้อง Nissan March นะคะ Nissan March ของเรา หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า ผ่อนเท่ามอไซค์เลยนะคะ ผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์ราคาเบาฟรีดาวมารับน้องไปผ่อนได้เลย ลูกค้าเครดิตดี ไม่ต้องห่วงนะคะ รับรถได้ภายในวันอนุมัติไวสูงสุด สามสิบ นาที เดี๋ยววันนี้นะคะอิ๋วจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าน้องคุ้มไหม คุ้มกว่าการขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอนหน้าฝนแล้วนะคะ ลูกค้าหน้าฝนแล้ว ไม่ควรที่จะขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว สบายกระเป๋าอย่างนี้ฟรีๆ เดี๋ยวอิ๋วจัดให้นะคะ ย้ำนะคะ มีแค่หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ ในบริษัทมีแค่หนึ่งคัน นานๆจะมาทีนะคะ แป๊บๆก็จะไปแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ ติดต่อเข้ามาหาอยู่ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ หรือจะมาพบมาเจอมาพบปะพูดคุยเข้ามาหามาทักทายกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานครนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย ในส่วนแรกนะคะที่เราจะต้องดูนะคะ เป็นสภาพภายนอกเนาะ โดยรวมการที่เราจะซื้อรถมือสองเราก็จะต้องดูคร่าวๆอย่างน้อยก็ต้องมีความรู้บ้างนะคะ หรือถ้าจะให้ดีมีคนดูรถเป็นก็มาดูรถของเรานะคะ มีคน ที่สามารถ นะคะ คัดรถ มีเจ้าหน้าที่จัดซื้อที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสี่ ปี คัดรถสวยๆ มาให้ พี่ๆ ได้ใช้กันแน่นอนไม่ต้องห่วง สบายใจได้นะคะ น้องนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ดูกันเลยส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกที่เราจะเห็นนะคะ ไฟหน้า ไฟหน้านะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีรอยเหลือง ไม่มี รอยแตกลายงานะคะ มาพร้อมกับนะคะ กระจังหน้านะคะ ที่ดีไซน์น่ารักน่ารักเข้ากับตัวรถนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ไม่มีแกะแน่นอนนะคะ ไฟที่ได้ก็ไฟเดิมๆมาจากโรงงานแน่นอนนะคะ ล้อนะคะ เห็นไหมคะ ล้อเล็กๆน่ารักน่ารักยางปีใหม่ๆยังเหลือใช้อีกนานๆเลยนะคะ ประหยัดประหยัดในการในการดูแลรักษานะคะ ราคาจิ๊บจอยมากนะคะ ดูแลรักษาง่ายๆ ราคาเบาๆยางขอบสิบสี่นะคะ ลูกค้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่แบบ ต้องการแบบว่า ใช้รถเล็กๆรถอีโก้อะเหมาะมากคันนี้แนะนำเลยอยู่แนะนำมากนะคะเอาส่วนต่อไปมาดูนะคะ รอยรอยนะคะ รอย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 ต่อระหว่างกันชนหน้านะคะ เห็นไหมคะรอยต่อนะคะเรียบเรียบชิดนะคะ ไม่มีดุ้งไม่มีอ้าแน่นอนนะคะ สบายใจได้ไม่มีชนหน้าไม่มีเข้าหน้าสีนะคะเหลี่ยมคมชัดเจนนะคะเรียบนะคะ ไม่มีรอยขรุรอยขาแน่นอนไม่ได้ทำสีมาแน่นอนลูกค้าสบายใจสบายใจได้นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามาดูกระจกมองข้างนะคะสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำดีไซน์สวยงามนะคะฟิล์มติดมาให้นะคะรอบคันแล้วนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะให้เบ้ามือจับมาด้วยนะคะเห็นไหมคะเบ้ามือจับเราติดมาให้เรียบร้อยนะคะกันลายนะคะอ่ามาดูนะคะมาดูสภาพภายในกันบ้างมาดูสภาพภายในกันกระจกยังเป็นกระจกแท้นะคะไม่มีเปลี่ยนนะคะกระจกแท้ทุกบานนะคะ น็อตนะคะไม่มีไม่มีการหลุดไม่มีการลอกไม่มีรอยไขไม่มีรอยอ้านะคะไม่มีการแกะการแคะใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านในโครงสร้างแผงประตูนะคะ ด้านในมาพร้อมกับสีดำนะคะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าเบาะกำมะหยี่สวยงามนะคะ สะอาดสะอาดกลิ่นหอมๆนะคะเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะคะพร้อมกับช่องแอร์เย็นๆคอนโซลหน้านะคะสะอาดสะอาดเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรีบจับรีบจองเข้ามานะแล้วก็ช่วงนี้กระซิบบอกนิดนึงนะคะโปรวันแม่ลูกค้าที่จองภายในวันที่สิบสองสิงหาคม นี้นะคะเรามีประกันตัวเครื่องประกันเกียร์ให้ฟรีสองปีพร้อมกับบริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะให้อีกหนึ่งปีให้จุกๆเลยลูกค้าไม่ต้องดาวนะเตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะเครดิตดีนะคะหรือ อ่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนดซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ยากนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะลูกค้าเข้ามาเลยนะคะรับรถภายในวันมีมาให้เยอะแยะมากมายลูกค้าหลายท่านหลายคนมาเช้ากลับบ่ายได้รถกลับด้วยนะคะ สภาพภายในสะอาดนะคะสะอาดมากนะคะ แล้วก็ มาดูนะคะเห็นไหมคะ ทุกอย่างนะคะไม่มีกลิ่นเดิมรับรองไม่มีกลิ่นเจ้าของเดิมแน่นอนรถของเราทุกคันต้องสปาก่อนนะคะต้องสปาทุกคันนะคะลบรอยกลิ่นเดิมลบรอยการใช้งานไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีรอยจากการใช้งานของผู้ใช้งานเดิมแน่นอนเราเน้นคุณภาพนะคะคุณภาพทุกระดับประทับใจลูกค้าบอกต่อแน่นอนนะคะซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนเอามาดูส่วนของด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายนะคะไฟท้ายน่ารักมากนะคะสวยงามนะคะ ไม่แต่งไม่งาสายกิ้งนะคะ ถ้าจับถ้าจองได้รถรุ่นนี้ทะเบียนนี้เลยนะคะสองขอไข่ลจุฬาหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งไม่มีเปลี่ยนคันแน่นอนอนุมัติไปก็รับคันนี้จองคันนี้ก็รับคันนี้ไม่ใช่แบบว่าจองแล้วพอถึงวันรับรถเป็นอีกคันหนึ่งไม่นะคะไม่นะคะคันไหนก็คันนั้นการันตีได้งานเร็วงานไวไว้ใจเซลล์อยู่นะคะลูกค้านะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอาจจะสนใจน้องนิสสันหรือจะสนใจรุ่นอื่นนะคะสามารถติดต่อเข้ามาหาเซลล์อยู่ได้เลยนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดกับเซลล์อยู่ได้เลยนะคะทุกคัน เราบริการทุกท่านนะคะทุกระดับประทับใจนะคะลูกค้าสบายใจเต็มใจได้นะคะไม่มีหลอกไม่มีลวงแน่นอนมีตัวตนจริงแน่ๆเข้ามาหา เซลล์อยู่ที่บริษัทได้เลยนะคะย้ำบริษัทเพชรยนต์นะคะมีนบุรีเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมาหาได้ตลอดบริษัทเปิดทำการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาของทุกวันนะคะลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะคะแอดไลน์เข้ามาได้เบอร์ที่ให้ไว้ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ และถ้า ลูกค้านะคะต้องการนะคะต้องการสอบถามรายละเอียดหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะลูกค้าสามารถติดต่ออยู่เข้ามาได้ตลอดอ่ะมาดูส่วนต่อไปมาดูส่วนห้องเครื่องของน้องบ้างดีกว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาต่อด้วยในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าเรามาดูชัดๆเครื่องยนต์นะคะเดิมๆไม่มียกไม่มีเปลี่ยนไม่มีตัดไม่มีต่อแน่นอนนะคะเครื่องเดิมๆมาจากโรงงานมาจากโรงงานแน่นอนแท้แน่นอนนะคะดูน็อตได้นะคะไม่มีการขยับไม่มีการไขแน่นอนนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานรับประกันอยู่ครบนะคะลูกค้าสบายใจหายห่วงได้นะคะสนใจมาดูรถ รถจริงๆเข้ามาเลยติดต่อเข้ามาเลยหรือจะติดต่อให้อยู่ส่งให้ดูละเอียดละเอียดก็ได้นะคะลูกค้าดูเลยไม่มีรอยของเหลวนะคะไม่มีของเหลวเยิ้มแน่นอนนะคะลูกค้าสบายใจได้นะคะสบายใจได้เครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์ของน้องนะคะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดประหยัดมากวิ่งในกรุงเทพประหยัดมากประหยัดน้ำมันสบายใจหายห่วงนะคะอย่าลืมนะคะถ้าสนใจติดต่อเซลล์อยู่เข้ามานะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหาแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะสุดท้ายนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าอิ๋วให้ข้อมูลด้านใดผิดไปนะคะหรือไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ยังไงขอประทานอภัยไว้ณที่นี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยโดยการกดแชร์กดไลค์หรือกด subscribe ให้อิ๋วด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ